ครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะผมอยู่กับเกม FIFA Online สาม กับ FIFA รีวิวแผนนะครับวันนี้เรามีเราจะมารีวิวแผน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ กันนะฮะก็ จากรีจากจัดแผนลุยแรงมาตะกี้เนี่ยนะฮะที่ผมบอกว่าเมื่อถึงดาวเงิน สี่ ดาวเงินนี่แหละนะฮะก็จะมารีวิวต่อเลยนะครับผมสุดท้ายแล้วก็มาถึงจนได้นะฮะแล้วก็การชนะนี่ก็ ยี่สิบ นัดอัพนะครับผมนี่เลย ฮะสุดยอด <laughs> เยี่ยมไปเลยนะฮะ ก็ชนะแบบ ยังต่ำถึงหนึ่งศูนย์นะนะครับสูงสุดก็ห้าศูนย์ หกศูนย์นู่นแหละเยอะไปเลย นะครับไม่ไม่นับต่อจากไอ้จัดแผนลุยแรงนะ นะครับเพิ่งนับมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะฮะชนะทุกนัดรวดนะครับผม โอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เยี่ยมไปเลยเป็นแผนที่สุดยอดเหมือนกันนะสี่หนึ่งสี่นะฮะ ไม่ต้องพูดมาก <laughs> ไปเลยดีกว่านะครับมารีวิวกันเลยแผนนี้นะครับผม ผมจะบอกว่าเป็นแผนที่มันมากนะฮะสำหรับเกมบุกนะผม ผมจะบอกว่าลามอสเวลาผมเล่นทุกเกมต้องเปลี่ยนแบบนี้ตลอดนะมาเล่นเป็น อาร์ บี ตลอดนะเพราะว่า มันบุกแล้วเกมรับผมรั่วนะครับผมก็เลยให้ลามอสลงมาเล่นต่ำอยู่ดีนะครับนี่แหละก็เป็นแผนสำเร็จรูปแผนนี้แหละนะครับผมที่เล่นบ่อยที่สุดนะครับ อืมก็เป็นประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วก็มาดูสอนลูกรับกันเลยดีกว่านะฮะนี่เลย รับนะครับผม กองหลังผมนี่ลงแค่สองคนทุกคนเลยนะฮะยกเว้นไอตัวเนี้ยลงลงสุดนะครับผม ผมจะให้มันมายืนเทียบเท่ากับลายของ ของไอ้นักเตะสามสี่คนเนี้ยนะฮะนักเตะเอาเซนเตอร์ดีกว่านะฮะเทียบเท่ากับเซนเตอร์ไปเลยนะครับผม ส่วน เกมบุกก็ไอ้นี่ขึ้นสองนี่ขึ้นสามที่เหลือขึ้นสามหมดเลยยกเว้น กองหน้าเราขึ้นแค่สองพอนะฮะมันจะได้ยืนกระจุกอยู่ด้วยกันนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับแผนนี้นะครับผมก็เป็นแผนที่มันเลยทีเดียวนะเวลาบุกเวลาทำอะไรทำเกมเนี่ยสุดยอดเลยนะฮะเป็นแผนที่ยอดเยี่ยมมากทีเดียวนะทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกนะเกมรับนี้มันจะเหลืออยู่สองคนเหลืออยู่สามคนเวลาเราเน้นบุกฝั่งขวาอย่างเงี้ยก็จะเหลือแค่ปิเก้ดาวิดลุยมาเซโลแล้วถ้าเกิดว่าเขาเล่นหนึ่งสี่เหมือนกันก็จะเหลือ สี่ต่อสามตลอดดวลสี่ต่อสามผมก็ดวลชนะตลอดเลยนะ ข้อดีของมันนะครับผมแมตช์ไหนดวลที่ดวลแพ้ก็นั่นแหละเสียประตูไปนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ไม่ถึงขั้นแพ้นะฮะ เพราะว่าเราเน้นเกมบุกนะแผนนี้เราเน้นเกมบุกนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าแนะนำนักเตะจริงๆผู้รักษาประตูผมแนะนำเป็นพวก โหดๆพวกตัวสูงหน่อยนะฮะอย่างตัวตัวเอ็นฟันเดอร์ซาเนี่ยนะฮะ ส่วนกองหลังก็นี่เลยจัดไปนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะเอามาเซโลบุกนะเป็นส่วนใหญ่เอามาเซโลบุกนะครับผมจะได้เวลาดวลสวนมาก็รามอสปิเก้ดาบิดลุยเป็นตัวมงเป็นตัวทำลายเกมนะฮะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นเซนเตอร์ได้หมดรามอสมันเป็นเซนเตอร์ได้ไงฮะมันเป็นเซนเตอร์ได้ก็เลยใช้มาเซโลบุกเป็นส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่ามาเซโลเป็นได้แต่ว่ามันตัวเล็กนะฮะ เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเซนเตอร์นะฮะไปเล่นบุกดีกว่าสำหรับมาเซโลนะฮะ ก็แนะนำนักเตะนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากเน้น บุกข้างในข้างหนึ่งแบบผมก็ ให้เอาแบ็คข้างหนึ่งข้างในข้างหนึ่งเป็นนักเตะที่มีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสาม up แล้วก็มี power header ครับผมที่เหลือก็ power header หมดทุกตัวเลยกองหลังนะฮะแต่ว่าของผมดาวิดลุยไม่มี power header นะนะครับข้อเสียมันนะครับผมแต่ว่ามันก็หม่งบอลดีอยู่ดีแหละนะฮะ ถ้าแนะนำจะเป็นพวกเคียรินี่จะดีนะฮะเคียรินี่ซูโบติด แฟรงซอคอมพานีนะพวกเนี้ยนะฮะมัดทุมเมลนะฮะฮุมเมลไม่มีแต่ว่าหม่งบอลดี นะครับสมอลลิงดีสมอลลิงดีกว่านะสมอลลิงปีเนี้ยนะฮะ ปี ซี เนี่ยนะครับ ถือว่าจะโอเคมากนะฮะซูแกมเบลด้วยมี power header นะฮะ เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมทีเดียว flexible ด้วยนะอยู่ตำแหน่งคงที่ด้วยนะฮะไม่หลุดนั่นเองนะครับผมโอเคก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับกองหลังนะครับผมส่วนกองกลางสองตัวนี้นะ ซี ดี เอ็ม ก็แนะนำเป็นวิอาร่าปีนี้แหละนะฮะหรือว่าจะเป็นเวอร์เลเจนก็ได้นะถ้าเกิดว่ามีกำลังเงินสูงพอนะครับผมส่วน ซี เอ เอ็ม ผมเล่น ซี เอ เอ็ม นะค่อนข้างจะเน้นไปทางบุกซะส่วนใหญ่นะผมเอ๊ะจะว่าจะว่าไปป็อกบาก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเลยนะคือขนาดแค่เวลสิบเองมันก็ เออเกมบุกมันยอดเยี่ยมเลยจริงๆนะฮะแล้วก็เกมรับแถมมันเวลาลงมาเล่นเกมรับอย่างเงี้ย เล่นดีด้วยนะเทียบเท่ากับวิอาร่าได้เลยแต่ว่าในบางส่วนเวลาตัดเกมอะไรเงี้ยสู้วิอาร่าไม่ได้นะครับผม แต่เวลาเล่นเกมบุกอะไรป็อกบานี่หายกินหายห่วงนะครับผมเอาไปกินหมดเลยตอนแรกผมว่าผมจะทำ เป็นแผนเปิดหม่งนะแต่ไปมามันได้ทั้งเปิดหม่งแล้วก็ ทำเกมเพราะ เออนักเตะที่ผมเล่นแรงด้วยเนี่ยเขาไม่ยอมให้ผมบุกทางปีกเลยนะฮะก็เลยต้องบุกตรงกลางแล้วก็เล่นท่าให้เขาไปนะฮะก็กินตรงกลางแทบทุกลูกนะส่วนใหญ่นะผม <laughs> ก็เลยกลายเป็นแผนผสมเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนก็ปล่อยทางปีกบ้างบางคนก็ไม่ปล่อยให้ผมบุกทางปีกบ้างเหมือนกันนะครับผมก็เป็นแผนผสมไปเลยนะฮะโอ้โหสังงั้นนะครับผมโอเคก็ ไอ้พวกนี้นะแนะนำเป็นนักเตะแบบนี้เลยนะครับผมส่วนในตัวกลางในวิอาร่าหรือว่าจะเป็นมาติดก็ได้นะฮะบอทแมร์ก็ได้ส่วนตัว ซี เอ เอ็ม นะครับผมจะเป็นตัวเล็กก็ได้นะแต่ว่าขอแค่เป็นนักเตะที่มีส่วนสูงหน่อยมีส่วนสูงนะผมแนะนำเป็นนักเตะที่มีส่วนสูงนะทุกคนถ้าเกิดว่าจะทำเปิดเปิดหม่งนะผม ยกเว้นไว้พวกปีกนี่ก็ได้เพราะว่าพวกพวกปีกเนี่ยไม่ค่อยไปยุ่งเกี่ยวกับลูกโหม่งเท่าไหร่นะครับผม ก็ขอแค่เป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงๆแล้วก็เปิดบอลดี นะฮะอย่างเช่นพวกเมสซี่ก็เปิดบอลดีอยู่นะ อันเดียชาวินอะไรพวกเนี้ยนะฮะแล้วท่านกิกอะไรพวกเนี้ยโอ้โหแพงเกินไม่เอา <laughs> นะครับก็เป็นประมาณนั้นหรือว่าไอ้พวกฝั่งขวาจะเป็นโรนลโดก็ได้นะจริงๆเปิดค่าเปิดบอลต่ำๆก็ได้แต่ว่าเปิดไปเปิดมามันก็เข้าหัวอยู่ดีเอาไงก็เปิดดีอยู่ดีนะฮะไม่ต้องค่าเปิดบอลดีนะมากมายก็ได้เอาจริงๆนะฮะ <laughs> แต่ว่ามีไว้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าผมยังไม่เห็นความแตกต่างเลยระหว่างนักเตะเปิดบอลต่ำๆกับนักเตะเปิดบอลสูงๆอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคก็เป็นประมาณนี้เลยแล้วกันส่วนกองหน้าก็ตัวใหญ่ๆนะฮะเป็นใครก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นเปิดหม่งก็พวกด็อกบาร์ฟานิเตอร์ลอยพวกกาโทนี่ที่ไคเบิร์ดอะไรพวกเนี้ยนะฮะหรือว่า เอ่อเซวันเคียร์ลิงนะหม่งบอลดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ลีดองกุ๊กนะคนนี้เลี้ยงบอลดีด้วยนะครับผม มันเลยทีเดียวนะครับ ปีกหน้าแนะนำใหม่อีกทีนึงแล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่า คนเป็นสไตล์อยากยิงไกลแล้วก็เปลี่ยนในขวามาฝั่งนี้ไอ้ซ้ายมาฝั่งนี้บ้างนะครับผมก็คือเอาง่ายๆคือซ้ายอยู่ขวาขวาอยู่ซ้ายนั่นแหละนะฮะ นะครับก็จะดีนะครับผมจะได้ล็อกเข้ามาแล้วยิงเข้าโกลไปนะครับโอเคก็วันนี้จะขอพูดไม่มากแล้วกันนะฮะแทคติกก็ดูนี่เลยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไรอธิบายมากมายนะฮะเล่นสั้นก็เคยเคยอธิบายไปแล้วนะฮะมันก็คือการเล่นแบบเอาคนอื่นมาเล่นใกล้ตัวเองเนี่ยนะฮะเวลาเราได้บอลจะมีนักเตะวิ่งตามมานะครับผมส่วนเล่นก็แบบเสี่ยงลูกผสมนะมันเป็นสไตล์ผสมนะผม ก็เสี่ยงผสมรอบคอบนะผมอิสระอิสระนะที่ตำแหน่งของทั้งรุกทั้งรับเลยนะฮะใน build up play ก็ ใช้ครีเอทีฟนะผม อืม creator นี่ครีเอทีฟ เกมรับ ประมาณนี้เลยนะครับผมดูบ้าๆบอๆนะวันนี้คำพูดผมต้องขออภัยจริงๆนะฮะโอเคก็เป็นประมาณนี้นะผมต่อไปก็มาดูไฮไลท์กันเลยดีกว่านะฮะค่อนข้างเป็นแผนที่ยอดเยี่ยมเลยนะฮะแล้วก็ อย่างที่ดูให้สถิติเมื่อกี้นะครับผมเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมหลายเกมเลยชนะหมดเลยนะฮะสุดยอดไปเลยโอเคก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมไว้ใจได้แผนเนี้ยสุดยอดจริงๆนะครับผมแล้วก็เล่นพยายามเล่นคล้ายๆกับที่ผม ให้ดูไฮไลท์นะฮะแล้วก็ พยายามทำเทคนิคตามนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากเหนือไปกว่านั้นก็ลองเป็นตัวของตนเองดูนะครับผมอย่างเช่น การเล่นท่าเนี่ยปล่อยเป็นตัวเองนะครับต่อยต่อยปล่อยได้นะแต่ว่าแผนพยายามบุกให้เป็นทรงเดียวกันกับผมแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้มีประสิทธิภาพดีเหมือนกันนะครับจะได้ชนะรวดๆเหมือนกันแบบนี้นะครับผมชนะรวดๆโอเคก็ไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผมเจอกันเย่ ครับก็มันจะมาได้กันเลยดีกว่านะฮะมงเข้าไปลูก้าโทนี่นะฮะนี่อันแรกเป็นเปิดมงเลยนะฮะ <laughs> เปิดมงก็สไตล์เปิดมุมนะเขาเนี่ยไม่ใช่เปิดมงแบบ Open Play นะครับผม โอเคเรามาดู Open Open Play กันบ้างดีกว่านะครับ นี่นะฮะให้เราเป็นไปเราเป็นบอกว่าโล่งๆอย่างนี้โอ้โหยิงซ้ายก็จบแล้วนะฮะ <laughs> เรียบร้อยไปเลยสวยงามครับลูกนี้ล็อบเบนนะฮะ ลูกหยอดลูกตักเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะสวยจริงๆนะครับหลายลูกเลยหลายลูกแล้วนะฮะ โอเคลุยกันเลย ปอกปาครับลูกนี้มาลุยกันมา ล็อบเบนให้กับลูก้าโทนี่ครับลูกนี้ยกกลับมาที่ล็อบเบนอีกครั้งหนึ่งครับ นาล็อบยิงโอ้โห สวยงามจริงๆครับผมนาล็อบนะฮะ อืมล็อบเขายิงดีนะหลายครั้งหลายหนอยู่เหมือนกันนะครับล็อบเบนนี่ สวยงามจริงๆนะครับล็อกอีกทีป๊อกปาโดนแย่งไปแล้วแต่ว่าแย่งคืนได้เหมือนกันนะฮะเย่ <laughs> เรียบร้อยครับผม อิเนียสตาครับล็อกเข้ามาล็อกเข้ามาอีกทีหนึ่งล็อกเข้ามาด้านในส่งไปที่พาจิกเวร่าม้วนกลับมานะครับแนะนำนะฮะ ไอสไตล์การม้วนกลับนี่ค่อนข้างได้ผลเหมือนกันนะฮะจอร์จเบสลูกนี้หลอกเข้าไปเรียบร้อยคนนี้เขาด่าผมด้วยนะคนเนี้ยนะฮะ ก็ฝากไปด้วยนะผม เวลาบางทีนี่ทำอะไรแล้วผมรู้สึกหัวร้อนนะโดนด่าผมก็ รู้สึกเซ็งอยู่เหมือนกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็ยิงเข้าไปทั้งสามลูกเนี่ย นะครับ ถือว่าเป็นการทำโทษหน่อๆแล้วกันนะฮะ การ <laughs> ทำโทษนะครับผม ทำไมใช้คำเบาจังก็เบาๆนี่แหละดีแล้วนะฮะ เราเป็นมิตรกัน นะครับผม มา เจ้าเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าทั้งหมดเก้าสิบหกนาทีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้เก้าสิบหกนะฮะ ผมไม่สามารถเจาะเขาได้เลยนะฮะ จนจนจนท้ายเกมจริงๆอะผมเจาะเขาได้นะฮะโอ้คนนี้คนเมื่อกี้รับแน่นมากแล้วก็เกมบุกก็ดีด้วยนะ แต่ว่าสู้กันมันอะนะฮะกว่าจะเข้าได้ก็โอ้โหใช้เวลานานนะครับ มา พาทริกวิลล่าสุดท้ายผมก็คมกว่านะเมื่อกี้โอเคมาที่จอร์จเบสป๊อกบามีโอกาสยิงอุ้ยสวยงามจริงๆป๊อกบา นะครับ กว่ายิงเข้านะเหมือนกันนัดนี้นะฮะ <laughs> ไม่ใช่นี่หว่าจังหวะนี้มันเป็นสวนกลับนะฮะ อืม งดงามจริงๆพอพ็อกบานะครับเป็นคนที่ เล่นเกมรุกดีมากเลยนะฮะ เขานำก่อนด้วยนะเกมนี้นะครับผมแต่ว่าผมก็เอาคืนในทันควันนะฮะ แล้วก็จังหวะต่อมาก็ตามตามมาในไม่กี่นาทีนะครับ ยิงไปโอ้โหรับเป็นรับสบายยิ้วรับเป็น <laughs> ลูกนี้ไม่ได้กดยิงหรือว่ากดอะไรทั้งสิ้นนะฮะปล่อยมันเข้าเฉยๆนี่แหละนะครับ <laughs> ดีนะกูตัวมันรับไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดตัวมันรับไม่ได้นะซวยเลยนะฮะ ตัวรับได้นี่ซวยเลย มาละลูกาโทนี่ยังเล่นชิ่งกันได้อยู่นะ ให้เฉยเลยจอชเบสมานะฮะจอชเบสจอชเบสมาแล้วลุยมา เล่นไปโอ้โหโคตรง่ายครับผมแปเข้าไปนิ่มๆเลยนะครับ ปอพ็อกบานะโอ้โหบอกว่าเออดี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 ทำอย่างนี้แหละลูกพ็อกบาแปเข้าไปสวยงามครับผม นี่เลยต้องชมนะพอพ็อกบ้าครับผมยิงเข้าไปสวยงามจริงๆนะครับ ก็ช่วงนี้มีรีวิวแผน FIFA สิบเจ็ดด้วยนะก็อย่าลืมชมกันด้วยนะครับผมคล้ายๆกันนี่แหละนะฮะก็ลองไปชมอีกเกมนึงบ้างนะว่าประตูสวยๆมันทำกันยังไงเหมือนกันนะครับผมในสองเกมนี้รู้สึกว่าฝีมือไม่ตกเหมือนกันนะ เห็นเขาบอกว่าเวลาเล่นเกม FIFA Online สามกับสิบเจ็ดผสมกันไปเนี่ยค่อนข้างจะฝีมือตกเหมือนกันนะฮะแต่ผมว่าก็ไม่ตกอยู่ดีแหละนะผมเล่นได้เหมือนกันนะฮะแถมผมชนะเยอะด้วยนะ FIFA สิบเจ็ดนะนะฮะช่วงนี้ ฝีมือค่อนข้างดีนะผม <laughs> มีการอวยตัวเองด้วยนะ <laughs> โอเคครับลูกนี้เปาโลฟูเต้ครับเล่นมา ป็อกบ้าเล่นกับลูกาโทนี่ยิงเข้าไปสวยงามจริงๆครับผมสวยนะลูกนี้นะฮะ <laughs> อย่างนี้แหละลูกาโทนี่บอกว่าเป็นการทำที่ยอดเยี่ยมมากนะฮะการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับลูกาโทนี่ครับผมส่วนใหญ่จะชอบ เจอผมแบบลูกหลุดเดี่ยวนะฮะเนี่ยนะหลุดเดี่ยวอีกแล้วนะลูกเนี้ยหลุดหรือเปล่าเนี่ยไม่หลุดนะลูกนี้โยนให้กับ ฟานิสตลอยครับผมตรงนี้มีโอกาสจริงๆมีโอกาสเข้ามาด้านใน แล้วเปิดปั่นเข้าไปอ่ะป๊อกปาโล่งๆยิงไปโอ้โห นัดนี้ก็ตึงเหมือนกันนะฮะเขายิงผมก่อนด้วยนะมายิงตามมาแล้วก็ลูกนี้ครับ เป็นการตั้งคออยู่เฉยๆก็ได้นะฮะแล้วก็ได้หม่งเฉยเลยนะฮะโอ้โหสวยงามจริงๆแล้วดูลูก้าโทนี่ครับไปดีใจทำไมวะเนี่ย <laughs> ดีใจกับเพื่อนไงอะไรเงี้ยนะฮะลูกนี้เขาเปิดมาครับแต่ว่าก็ติดหัว อยู่ดีนะฮะแล้วก็ยกยกหยอดหยอดตัดเข้าไปนะฮะ โอ้ยขออภัยจริงๆครับผม อ๋อ ไม่รู้เป็นอะไรนะช่วงเนี้ย ลิ้นมันชอบม้วนขึ้นไปด้านหน้าแล้วก็พันกันเฉยเลยนะฮะต้องขออภัยจริงๆครับผม มาแล้ว ลูกาโทนี่ไม่แล้วกันนะเอาต้องแก้ไขโดยด่วนแหละนะฮะโอ้โหคำพูดที่ห่วยแตกนะฮะ แล้วก็ลูกาโทนี่ลูกนี้งดงามจริงๆนะครับผมก็หวังว่าแผนนี้น่าจะ น่าจะประสบผลสำเร็จนะครับผม สำหรับหลายๆคนนะฮะเพราะว่ากับผมเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบห้านัดนี่ถือว่าถือว่าโอเคไหมนะฮะผมคิดว่าโอเคแล้วนะยี่สิบห้านัดชนะรวดเนี่ยนะฮะ มันอยู่ในระดับดาวนี้ได้ก็สุดยอดแล้วนะฮะคือไม่ใช่หมายถึงว่ามันชนะรวดได้หลายนัดขนาดนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วแหละผมว่านะครับผมเพราะว่าระหว่างที่เราเจอมาเนี่ยก็ต้องเจอคนเทพ นะผม มันต้องเจอคนทุกเทพอยู่แล้วอะนะฮะเพราะว่าผมก็เจออยู่แล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าก็ชนะได้นะฮะก็หมายความว่าเออแผนนี้มันมีคุณภาพจริงๆนะครับผมก็พิสูจน์ให้ดูแล้วนะฮะถึงยี่สิบกว่านัดเลยทีเดียวสุดยอดจริงๆนะครับผม พวกนี้ก็ เล่นจริงกับลูก้าโทนี่ครับ ชิงกันไปชิงกันมาไม่มีโอกาสเฉยเลยลูกนี้ไหลต่อมาเล่นกิกครับดูดูป๊อกไปดีครับอยู่พื้นที่ว่างๆโล่งๆครับผม เนี่ยนะฮะการเล่น ซี ไอ เอ็ม นะครับผมสวยงามจริงๆโอเคนะครับก็ หวังว่าจะประสบความสำเร็จกันนะครับโอเคนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะผม นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับเย้